การที่เรานะคะอยากทำ อาชีพนายหน้าอสังหาให้ประสบความสำเร็จ วันนี้ครูเบญมีหนึ่งเรื่องที่อยากแบ่งปันนะคะ ก็คือว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงโลกภายในของเราก่อน แล้วโลกภายนอกของเราจะเปลี่ยน ในความหมายที่นี้คืออะไร หมายความว่า ถ้าเราเนี่ย เชื่อมั่น นะคะ ก่อนที่จะเชื่อมั่นตัวเองคือเราต้องศรัทธาในตัวเราเองก่อน เมื่อไหร่ที่เราศรัทธาในตัวเราเองว่า ตัวเราเองเนี่ย ตัวฉันเองเนี่ย เกิดมาเพื่อที่จะ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะ หรือว่าศรัทธาในตัวเองว่า ตัวเราเนี่ยนะ ทำอะไรก็ ทำได้นะ ถ้าฉันต้องการที่จะทำมัน นะ พอเราศรัทธาในตัวเองมันก็จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นนะคะ ศรัทธาเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันคือความรู้สึกภายใน ถูกต้องไหมคะ มันเป็นความรู้สึกภายใน ความรู้สึกที่ บางครั้งเนี่ยไม่สามารถที่จะ บ่งบอกออกมาเป็นคำพูดหรือการสื่อสารได้ แต่มันเชื่อ มันแบบเป็นความเชื่อลึกๆ เป็นความศรัทธาลึกๆว่า เฮ้ย ตัวกูเนี่ยทำได้นะ ตัวกูเนี่ย สามารถทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะ ถ้ากูตั้งใจที่จะทำมันจริงๆนะ พอเราศรัทธาในตัวเองเนี่ย มันก็ทำให้เกิดความเชื่อมั่น เชื่อมั่นว่ากูทำได้ เชื่อมั่นว่าเราทำได้นะ อย่างทำนายหน้าอสังหา เป็นเรื่องใหม่ ลึกๆเราศรัทธาว่าตัวเองว่าเราทำได้อยู่แล้วนะ มันก็เกิดความเชื่อมั่นว่า ฉันเชื่อมั่นว่าฉันทำนายหน้าอสังหาได้ นะ พอความเชื่อมั่นมันมานะ ความเชื่อมั่นมันมา เกิดความเชื่อมั่นในตัวเองเกิดขึ้น สิ่งที่ตามมาคืออะไรรู้ไหมคะ พอเราเชื่อมั่นว่าเราทำได้ เราก็จะไปหาวิธีการ วิธีทางในการทำนายหน้าอสังหาให้มันประสบความสำเร็จ ไปดูซิ ไปอ่านหนังสือเล่มไหน ไปเรียนรู้จากใคร เขาทำกันยังไงนะ เขาทำกันยังไง แล้วก็ไปเรียนรู้ แล้วก็ไปทำตาม นะ หลายครั้งนะคะที่ครูเบญใช้วิธีการแบบนี้ก็คือบางครั้งเราไม่รู้หรอกว่าเราจะทำได้ไหมนะคะ แต่มันมีความเชื่อลึกๆ ความศรัทธาในตัวเองแบบลึกๆว่า เฮ้ย คนอื่นทำได้ ฉันก็ต้องทำได้สิวะ นะ คนอายุน้อยกว่าฉันทำได้ ฉันก็ต้องทำได้สิวะ คนที่อายุมากกว่าฉัน 60-70 ทำได้ ฉันก็ต้องทำได้สิวะ นะ มันเป็นความศรัทธาลึกๆ จนเกิด ความเชื่อมั่นในตัวเอง พอเกิดความเชื่อมั่นก็ไปหาวิธีการวิธีทำมันนะ หลังจากนั้นเราก็ ลงมือทำมัน นะคะ ลงมือทำมันเชื่อมั่นศรัทธาจนหมดหัวใจเลยนะคะ แล้วก็ลงมือทำมัน คำว่าศรัทธาและเชื่อมั่นคือตัวเองนะคะ ศรัทธาและเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ไม่ได้ศรัทธาเชื่อมั่นว่าคนอื่นว่าเฮ้ยคนอื่นเก่งคนอื่นแบบนั้นแบบนี้แล้วฉันเชื่อมั่นในตัวเขาว่าเขาเนี่ยจะทำให้ฉันสำเร็จแบบนี้ไม่ใช่นะคะไม่ใช่คือคุณต้องศรัทธาและเชื่อมั่นในตัวเราเองว่าตัวเราเนี่ยสามารถที่ทำได้แบบคนอื่นเขานะคะเนาะ รักศรัทธาเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ลงมือทำตามความเชื่อตามความศรัทธาของเรานะคะไม่จำเป็นต้องทำมาก ในแต่ละวันแต่ให้ทำ ทีละน้อยแต่ทำทุกวันนะคะคำคำนี้ดีมากๆนะคะเบนไปอ่านหนังสือ ธรรมะมานะคะ <laughs> เนาะบอกว่าไม่จำเป็นต้องทำมากแต่ทำน้อยๆนะคะแต่ทำทุกวันอาชีพนายหน้าอสังหาก็เช่นกันไม่จำเป็นต้องทำมากนะคะหาทรัพย์ทุกวันวันละ 1-2 ทรัพย์ก็ได้นะ1ทรัพย์2ทรัพย์นะคะหาทรัพย์ที่ดีหลังจากนั้นก็ลงการตลาดวันละ1ทรัพย์2ทรัพย์ก็ได้วันละ2ทรัพย์30วันวันละ2ทรัพย์คุณก็ได้60ทรัพย์แล้วเห็นไหมคะไม่จำเป็นต้องทำมากทำน้อยแต่ทำทุกๆวันนะคะเนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับ นายหน้ามือใหม่ หลายๆคนนะคะหรือมือเก่าที่เริ่มต้นทำแล้วต้องการ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่มาฟังเบนนะคะจะเป็นมือใหม่มือเก่าแต่ต้องการกำลังใจนะคะเบนขอมอบคลิปดีๆคลิปนี้ให้นะคะหวังว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จในการทำนายหน้าอสังหานะคะขอให้อาชีพนี้นะคะเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับทุกคนเพื่อจุนเจือครอบครัวแล้วก็ตัวเองนะคะ